มาหาอยู่หากินที่เก่าพี่น้อง คุณอ้อยปลาไปในคลองคุณครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะมีโตปะ นะครับ น้ำก็ปล่อยมาจากทางทิศเหนือ ปลามันก็ลงตามมาตามน้ำมา หาอยู่หากินครับ ไปเดี๋ยวไปวานลงวานแห่เบิ้ง โอ้โห หลายอยู่ครับปลาหลายอยู่ ปลาหลายอยู่ ตรงนี้มันต้องลงมายืนข้างบนนู่นไป นะครับเอาต้นกระถินกับต้นยางอึ่งอ่ะ อ้อยแล้วก็เอาห้ำห้อยตั้งถึง เดี๋ยวเบิ้งครับว่ามีโตปะ ตรงนี้ยืนตรงนู้นไป เอาเบิ้งเด้อพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน คุณนะครับ เนี่ย โอ้พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่ครับ เนี่ย หอยก็มีปลาตะเพียนก็มีค่ะ เต็มเลย นะครับไปเดี๋ยวไปปลดปลากัน โอ้ล้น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  ปลาโดดปลาโดดปลาโดด นะครับอ้อยเอาไว้ประมาณ3 ชั่วโมงแล้ว นะครับ มีแต่ปลาตะเพียนล้วนๆหอยกระไรครับหอยเชอรี่ หอยเชอรี่กระไร ถอยไปนู่น ถอยไปนู่น ครับพอได้กินอยู่ เดี๋ยว มีแต่ปลาตะเพียน ครับ หญ้ากระไรอยู่ครับ
ได้ป่ะ
ฮะ
ได้ป่ะ
ก็พอได้กิน
โอ้โหไม่พอได้กินแล้วอย่างเงี้ย
พอได้กิน
เนอะ โอ้โหเยอะเนี่ย
อ่อยเอาไว้
โอ้ <laughs>
เอาลำอ่อย
เออลำหอยมันละ แต่ผมก็ไปดักตรงนู้น
ฮะ
ปลาอะไรปลานิล
ที่ไหน
นั่นน่ะข้างหลังบ้านน่ะตรงคลองหลังบ้านจ้ะ
อ๋อหลังบ้านนะ อ่า
ไปเปล่าไปเรียนเปล่าเรียนเปิดเมื่อไหร่
เปิดสิ้นเดือน
โอ้โห เปิดวันที่3เดี๋ยววันจันทร์กับวันอังคารนี้มันต้องวัดเขา ครูเขาไปนู้นเขาก็เลยบอกว่าให้เปิดวันที่3
เออ
ไป ไปรับน้องกัน
ครับครับครับ เนี่ยครับพอได้กินอยู่ครับหาอยู่หากินตาม คลองไอ้หน้าบ้านเขา ปูปลากุ้งหอยปูปลา ได้กินอยู่ ปองนี่หญ้าจะหลายอยู่ครับ จะปลดยากอยู่หญ้ามันหลาย เฮ็ดปลาสมก็ดีครับรุ่นนี้ปลาสมก็กำลังแซ่บเลยเนี่ย ครับเดี๋ยวซ้ำนี่ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวแกะปลาเสร็จก็เดี๋ยวจะได้เอากลับบ้านก่อนเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อ